พี่ครับ ผมเดินมาได้แป๊บนึงผมเจอนะ กำลังเดินเข้าไปบ้านสู้ผมเจอใครสองคนไม่รู้นั่งอยู่นั้นทุกคนเป็นผู้ชายนะ ใส่สโลงคนหนึ่งใส่กางเกงคนหนึ่งหรือเปล่า เขานั่งอะไรกันนะสองคน ขอแอบถ่ายก่อนนะผมไม่รู้เป็นใคร เขาเจอผมแล้ว เฮ้ยกระเหลี่ยงเนี่ยทุกคน
哦，朋友呢，老抓个两口钱呢，
อ๋อ
就别我退哈，不
โอ้ชินองก็แล้วโอ้
就是那不我退น้องฮะ
อ๋อโอ้ชินนี่มาก็
我退哈，
โอ้โอ้
我退น้องในปลายละธรรมดาอยู่นั่นแหละ
โอ้อยู่เนี่ยโอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้เมื่อไม่เฮ้ยโมโม่ก็ไกนั่นแหละน่ะไกนั่นแหละ
อืม อืมอืมเดี๋ยวดูชิลองดูดูซาอยู่ดาที่อยู่
เดี๋ยวชูนะ
เออเธอเออเธออืม
ช่วยผัดดู ช่วย ไปเดินกองนะก็
อ๋อน้ำเปล่าแกเท่เกือบโลนะอ๋อ โอ้โอ้โอ้
个别打了碰裤，
คุยกันเลย
个，เดี๋ยวมาช่วยกบโบนั่นแหละ
อุ้ยทำไมหน้ากูมืดวะ อุ้ยพี่โอ้ย
อยู่กับกระเป๋านะจ๊ะช่วยหน่อยโอ้ย
สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่นะครับผมและตอนนี้ทุกคนครับ ผมก็ กำลังจะเดินทางเข้าไปดูที่พักเก่าบาลูทุกคนนะ ผมอยากรู้ว่าตอนนี้เป็นไงบ้างนะพี่ แล้วก็ที่สำคัญผมไปครั้งก่อนอะ <coughs> เหมือนผมเจอ หมอผีหรือเปล่าน่าใช่นะ มันเล่นงานผมพี่ เหมือนมันใช้วิชาอาคมอะ สะกด จิตผมให้ผม จิตหลุดให้ผมแบบทำอะไรไม่ได้อะทุกคนเหมือนผมเป็นอัมพาตไปอะ ผมไม่รู้ว่ามัน เป็นหมอผีเขมรหรือเปล่าเนาะ ซึ่งของอาคมมันแรงมากๆแต่วันนี้ผมไม่กลัวเลย ผมมาพร้อมกับของ ดีที่ผมคิดว่าโคตรจะศักดิ์สิทธิ์ และผมคิดว่าตะกรุดเส้นนี้แหละ ทำให้ผมรอด จากเหตุการณ์ต่างๆได้ เดี๋ยวผมต้องเดินตามน้ำไปเรื่อยนะแล้วก็ต้องหาเส้นทางเพื่อเข้าไปที่ พักเก่าที่ผมเคยสร้างให้คนป่าบาลูลาซูนะพ่อสองพ่อลูกอะ ผมคิดว่า ตรงนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่มีความเสี่ยงในการ จะมีพวก โจรป่าหรือไอ้พวกที่คิดไม่ดีไปทำพวกสิ่งแปลกๆอะทุกคนนะ ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่อยากให้ต้องเดือดร้อน แล้วก็ไม่อยากให้มันต้องมีปัญหากับคนอื่นที่เข้ามาแถวนี้ทุกคนนะ ผมจะกลับไปดูผมไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอหรือว่าจะมีหรือไม่มียังไงแต่ผมขอกลับไปดูเพื่อความสบายใจของผมเองแล้วก็ ถ้าเจอผมจะเล่นงานมันให้ยับบอกเลย ผมเล่นงานมันยับแค่ไหนไม่รู้นะแต่ว่าวันนี้ผมมีเตรียม หนังกระติกอาคมไหมพี่เรามีผ้าถุงที่เปื้อนประจำเดือนนะอันนี้ผมเก็บแยกกันนะไม่ได้เก็บพร้อมกับตะกรุดนะทุกคน แล้วก็มีหนังกระติกอาคมไหมพี่ ไฟฉายพกมาเผื่อไว้ นี่นะ หนังกระติกอาคมตะกรุด ผ้าถุงของแม่ผม แล้วก็มีประทัด ลูกบอลอีก เกือบ10ลูก เก็บไว้จุดใส่หน้าพวกมันนะ โอเคทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพายุเข้านะ อาจจะมีพวกฝนตกแล้วก็ท้องฟ้าไม่สดใสเลยนะครึ้มมืดมากๆแล้วก็ดูน่ากลัววังเวงนะ เดี๋ยวฝาก PFC นะครับผม ดูคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ฝากติดตาม เพจ Facebook YouTube พี่แฟด V2 ของผมทีนะทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้ผมทีแล้วก็ใครสนใจพวกอุปกรณ์เดินป่าแคมปิ้งหรือเป็นหมวกรองเท้ากระเป๋า มีดเดินป่า ตะกร้าซ้ายมือคลิปทุกคนนะกดเข้าไปดูสินค้าได้เพื่อ support เราอีกหนึ่งช่องทางไปถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปที่ บ้านเก่ามารูราซูกันทุกคน let's go ทุกคนนะนี่ทุกคนก็คงจะจำเส้นทางกันได้บ้างนะ เพราะผมก็เคยพาพี่ FC เดินเส้นทางนี้ละ เส้นทางที่ไปหา ครอบครัวเฮ้ยไม่ใช่ครอบครัวดีทุกคนเป็นบ้านเก่า บ้านเก่าที่ผมเคยสร้างให้กับบาลู อย่างที่บอกนะจะกลับไปดูว่ามันเป็นไงบ้าง หลังจากที่ผม ไม่ได้เข้ามานานแล้วก็ ล่าสุดที่ผมเข้ามาผมก็โดนดีนะ ไม่รู้ว่าไอ้ ผมเจอหมอผีคนนั้นนะมันยังอยู่ที่นั่นหรือเปล่า มันยังอาศัยอยู่จุดนั้นหรือเปล่านะ ฝนตกนี้ก็ทำให้ทุกอย่างดู ดิบชื้นมากๆนะทุกคน ก็ที่สำคัญคือ มันทำให้ควันไฟป่าต่างๆที่ไหม้ป่าหายหมดเกลี้ยงเลยนะ เหลือเพียงหมอกที่มันอยู่ตามอากาศ สดชื่นสดชื่นแบบนี้นะ สังเกตจะมีละอองขาวๆเป็นหมอกนะ ในกล้องอาจจะไม่ชัดแต่ว่าตาเปล่าเห็นชัดมาก แล้วมันก็สวยมากๆทุกคน ว้าว ทุกอย่างดูธรรมชาติมากๆเลย PFC ครับ บอกฮะผมมาคนเดียวผมก็ไม่ประมาทนะ ผมก็มีของดีติดตัวติดไม้ติดมือมานะ เสียงนกร้องแปลกๆ เหมือนน้ำในห้วยจะเพิ่มขึ้นหน่อยนะทุกคนนะถ้าฟังจากเสียงแล้ว น้ำมันเสียงดังขึ้นนะ ไปกันต่อครับผม ครับทุกคน ตอนนี้ผมเองก็นั่งพักก่อนนะ ก็คิดว่าอีกไม่ไกลแล้วก็น่าถึงจุดที่เป็น ที่พักเก่าของ ครอบครัวบาลูลาซู แต่ขอนั่งพักก่อนสักแป๊บทุกคน เอาแรงหน่อย เพราะว่าผมเดินมา ค่อนข้างจะไกลละ แล้วก็ใช้พลังงานไปเยอะพอสมควร อากาศชื้นดีมากทุกคนนะ มันรู้สึกว่าสดชื่นทุกคน เพราะว่าฝนตก2วันติดต่อแล้วทุกคนนะ ตกกัน2วัน3วันติดต่อกันละ ก็คิดว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่มีฝนละ เพราะวันนี้รู้สึกฟ้าเริ่มเปิดละ ช่วงนี้นะ เริ่มมีความสว่างขึ้นมาแล้ว อาจจะ หมดพายุฝนวันนี้หรือเปล่า ก็ถ้า มีโอกาสหรือว่าเวลามันเหลือเยอะนะ ผมจะ ไปเยี่ยมหาบาลูลาซูบ้างที่ถ้ำทุกคน ก็ พี่ FC หลายคนคอมเมนต์มาในคลิป ว่าได้ไปหาบาลูลาซูบ้างไหม เป็นไงบ้าง ทุกคนครับบางทีผมไปนะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิป ผมรีบไปรีบกลับอย่างเงี้ย เพราะว่า เวลามันจำกัดอีกอย่าง ถ้าบาลูลาซูอยู่ก็ไม่ใช่ใกล้ๆทุกคนนะ ไกลพอสมควรแล้วก็ใช้เวลาเดินทางนานด้วย ก็คิดว่าพี่ FC หลายคนบางท่านก็คงจะเข้าใจผมนะ เพราะว่าบางทีในการเดินทางไปหาบาลูลาซูเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันทุกคน ต้องใช้ทั้งกำลัง ใช้ทั้งเวลา ต้องแข่งกับเวลาด้วยทุกคน เรื่องของเรื่องอะ มันก็จำกัดเรื่องเวลาด้วยทุกคนนะ ก็อยากให้เข้าใจจุดนี้ เพราะพวกเราก็ตั้งใจเต็มที่ในการทำคลิปออกมาต่างๆ ไปหาบาลูลาซูก็อยากจะให้พี่ FC เขาเห็นใจเราบางที ถ้าเรามีเวลาเราจะไปถ่ายเราไปถึงที่เลยให้พี่ FC ได้เห็นนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวผมเดินทางต่อดีกว่าคิดว่าตอนนี้เหมือน แสงอาทิตย์เริ่มจะออกแล้ว ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าจะได้ สดชื่นจะได้มี ยังไง ความสว่าง ในการเดินป่า เพราะว่าถ้าเราเดินแบบว่าฟ้าทึบๆครึมๆนะ มันทำให้เราไม่มีชีวิตชีวาอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะ ใครอาจจะคิดไม่เหมือนผมก็ได้แต่ว่าผมคิดว่าในการเดินทางต้องมีแสงอาทิตย์ ผมทำให้ผมแบบมีแรง ดูสดใส มากกว่าฟ้าครึ้มฟ้ามัวอย่างนี้นะทุกคนนะ ก็ อย่าให้เจอสิ่งที่ไม่ดีแล้วกันนะ มาคนเดียวแบบนี้ รอบผมดิวังเวงไหม คิดว่าถ้าพี่ FC คนที่เดินป่าแบบผมแล้วก็มาคนเดียวแบบเนี้ย คงจะมีจิตหลุดกันบ้างนะทุกคนบอกเลย แล้วก็ในป่าแต่ที่ก็ มีความแปลกประหลาด มีความน่ากลัว ที่แตกต่างกันไปนะ บอกไว้เลย ผมจะถ่ายไปเรื่อยๆทุกคนนะเพราะว่า อีกไม่ไกลอะก็ถึงที่คนป่า บ้านเก่าคนป่า ผมมาเจอเห็ดประหลาดๆนะทุกคนดูดิ เห็ดอะไรไม่รู้มันตั้งขึ้นอย่างเงี้ย เจอบนรากไม้ซากไม้นี่ไหม เจอไหมพี่นะ เป็นเห็ดเหมือนเห็ด แห้งเหรอ ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะแต่มันดูประหลาดมากเลย ไปกันต่อ น่าจะอีกไม่ไกลมากครับทุกคน โอ้ ตรงนี้มันโดนน้ำเสาะทุกคน ใช่ปะ มันเป็นร่องน้ำโดนเสาะมาก่อนทุกคน น้ำป่าทุกคนสังเกตได้เลยว่า ตรงนี้มันโดนพวกน้ำป่า ทะลักเข้ามานะ ผมมาถึง ลำห้วยที่เป็นทางที่จะผ่านไปหาบ้านคนป่านะเป็นสายเดียวกับทางอยู่บ้านคนป่าคือสายนี้เลย เนี่ย เป็นเส้นทางเดียวกับที่ไปบ้านบาลูราซู นี่ไง PFC เราจะเดินตามข้างๆไปเรื่อยๆนะ แต่จะไม่ลงน้ำเพราะว่า เกรงว่าอันตราย ถ้าเราเดินตามน้ำไปเพราะว่า ถ้าพวกเราโดนน้ำป่า มากระทันหัน บอกเลยว่าอันตรายสุดๆอาจจะตั้งตัวไม่ทันเลยแล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์เลวร้าย ซึ่งเราอาจจะคาดไม่ถึงมากๆน้ำป่า แบบมาแบบเฉียบพลันอ่ะทุกคน เห็นแถวภาคเหนือไหม นั่นแหละที่มาจากป่าแล้วก็เกิด ดินโคลนถล่มลงมาทับลงมาด้วยทุกคนอ่ะอันตรายมากๆนะ น้ำป่าบางทีมันมาโดยที่เราแบบไม่ทันตั้งตัวเลย นะพี่นะ ไป ผมเร่งเดินทางเข้าไปก่อน เดี๋ยวไปถึงผมมาถ่ายพี่ FC ดูอีกครั้งนะว่าเป็นไงบ้าง ว่ามีใครอยู่ที่นั่นไหมหรือว่ามีสิ่งผิดปกติที่นั่นหรือเปล่า กดไลค์กดแชร์ทีไปพบกันที่นู่นทุกคน let's go ทุกคนครับตอนนี้ผมก็เดินมาได้ พักใหญ่ๆแล้วคิดว่าตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านของบาลูราซูที่เป็นคนป่านะแต่จะบอกว่าเป็นบ้านเก่า ที่ผมเคยมารื้อถอนกันไปแล้ว กลับมาครั้งนี้เพื่อมาดูว่า มีอะไรผิดปกติอยู่ข้างในไหม ที่สำคัญ ผมจะเจอไอ้หมอผีคนเดิมไหมที่มันเคย ทำของใส่ผมนะแต่ผมดีที่แบบมีของอยู่ตัวพอสมควรมันทำได้ผมแค่ให้ผมหมดสติ ให้ผมสู้ไม่ไหวแค่นั้นแต่มันไม่สามารถทำของดำๆมนต์ดำเนี่ยเข้าตัวผมได้นะ วันนี้ผมมาพร้อมมากบอกเลย มีทั้งตะกรุด มีทั้งหนังกระติกอาคม ซึ่งพร้อมต่อกรกับมันมากๆ อันดับแรกผมขอพกไว้ก่อนเลยนะตะกรุด ขอใส่ในกำมือไว้ก่อนเลย แป๊บนึงนะฟังเสียงนก ทำไมรู้สึกว่า เมฆครึ้มเริ่มมาอีกแล้วอะ ตอนแรกมันเริ่มสว่างแล้วพี่ FC ตอนนี้เมฆครึ้มมาอีกแล้วดูดิ มืดตื้อๆเลยทุกคน เหมือนมีอะไรไม่ชอบมาพากลละ เริ่มแปลกๆแล้วพี่ FC ผมไม่ได้คิดไปเองนะแต่ผมรู้สึกได้อะ ดูต้นไม้ต้นนั้นดิ เจอไหม โคตรน่ากลัวเลย ไปกันต่อพี่ FC คิดว่า ผมมาถึงละ จุดที่เป็นทางเข้าบ้านคนป่านะ โอ้โห เรียบร้อยทุกคน ดูดิ มันติดเสื้อผมมานะ ผมไม่ชอบเลย มันคัน มันติดก็ติดนานด้วย ทำให้ออกก็ไม่หลุดนะ ผมมาถึงแล้วพี่ซี บ้านของ อดีตดีกว่าถือว่าเป็นอดีตบ้านของบาลูลาซูดีกว่า ไป ผมไปเข้าไปข้างในกันนะ ไปกล้องหลังให้ดูทุกคน ก็ พี่ครับ ผมเดินมาเลยแป๊บนึงผมเจอนะ กำลังเดินเข้าไปบ้านซูผมเจอใครสองคนรู้นั่งอยู่นั้นทุกคนเป็นผู้ชายนะ ใส่สโลงคนหนึ่งใส่กางเกงคนหนึ่งหรือเปล่า เขานั่งทำอะไรกันนะสองคน ขอแอบถ่ายก่อนนะผมไม่รู้เป็นใคร ผมคิดว่าเขายังไม่เจอผมนะ ไม่รู้ว่าเจอผมยัง เขาเจอผมแล้ว เฮ้ยกะเหรี่ยงเนี่ยทุกคน อ๋อ
Gimana lah?
เแกอยู่ของยอดเลยแกแกไปแล้วมังจอ
แกก็พอองเขาจะ พายเยอะแล้วมันละเกยอยู่
อ๋อเขาเป็นคนเดินป่าเนี่ย
แกใจยัง
พันกะเหรี่ยงพี่ แกแล้วมาคูนละมาแกทองมาคูนละแกอยู่เดี๋ยวเสียอยู่สิปะเลย
เยอะแกต้องอยู่กูพาละเยอะแกองเขาจะเยอะจะพายนะ
ทุกคนเขายังไม่รู้ว่าผมอัดวิดีโอนะผมว่าเขาไม่รู้นะ
ลูกไก่ตรงอยู่เลย
อ๋อเราวิโออย่าซาดาแล้วแกก็พอมาแล้วก็ไก
บ่ไม่แกเอาไปชินองอุทัยท้องอยู่ครับ
เสียไปอยู่
เออเอาไป
แกใหญ่อ่ะ
แกละแม่
เขายังไม่เจอว่าผมมีกล้องนะผมแอบถ่ายหลังต้นไม้ใช่ไหม
เยอะเยอะบ่ทำไม บ่ทำไม่เกยละ
อย่าลีละลีละเดี๋ยวผม
จะโอ้ไม่อยู่
ว่าเขาไม่มีเขาปลอดภัยเขาไม่มีอะไรนะไม่ต้องกลัวเขาไม่ให้เป็นพวกโจรหรือพวกคนไม่ดีนะ อย่า ริมไหนอ่ะ แต่ผมคาดว่าไม่ใช่สมิงแน่เพราะว่าเขาเหมือนคนมากกว่านะเขาพูดคำจานะ แต่ผมตะกรุดดูดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
แกชินองท้องอยู่
แต่ผมยังไม่โชว์ให้เขาดูนะผม คิดว่ามัน ยังไม่ไว้ใจเขาเท่าไหร่ ผมขอตั้งกล้องแล้วก็ ให้เขาแล้วแม่เอาแล้วแม่เอาคุณแล้วแม่ผมบอกแป๊บนึงนะแป๊บนึงผมขอนั่ง ตรงนี้แป๊บนึงผมบอกเขางี้ให้เขาไม่รู้ว่าผมแอบถ่ายนะ คุยไหมอ่ะ พี่ ผมตั้งกล้องหลังต้นไม้นะเขาไม่รู้ว่าผมมีกล้องแอบถ่ายอยู่นะ
你给了个了，快！
เออเยอะแล้วก็แล้วจ้ะ 这个可个了，
给那个去了。
这里养口去了过来，走。
哦，朋友呢，老抓个两口去呢。
อ๋อ
小别我退哈，不
โอ้พี่น้องกันแล้วโอ้ยโอ้ย
你去那不我退弄哈。
อ๋อโอ้ยนี่มาก็มาอยู่ไหน
嗯。
กูซาดาวิวโชว์ก็จ้ะ โอ้โชว์ก็มาก็มาก็
嗯。退了呢，退我去了，
对了，有我这不有的，对了，
退不落那嘞。
มาเออ
我对哈，
โอ้
我对那你在了，退ธรรมดาอยู่นั่นแหละ
เอออยู่แล้วโอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้เมื่อไม่退โมโม่ก็ไกนั่นแหละน่ะไกนั่นแหละ
อืมเดี๋ยวดูทีละดูดูซาอยู่ด่าที่อยู่
嗯，我就说那
เออเธอเออเธอ
退他就，嗯，退，个都讲那个，
ของน้ำเปล่าแกเท่เกือบโลนะ
嗯嗯，
อ๋อ โอ้โอ้โอ้
个给打了碰裤，
คุยกันเลย
嗯，退，
เออมา
那
คุยมาแล้วจ้ะ
คูต้องคูนะคุยกัน
เออแล้ว 碰裤，嗯，
เออมาคูโชกก็
เบอร์ใหม่อะ退ปโปนั่นแหละ
อืม แล้ว ข้าก็มา
下过来。嗯。有那么厉害嘞？
有么哩喽？从出来点，有没个有人可能有没个都有啥的，
嗯。
啥个家的老跑掉嘛，哎呀，
不然那个路外门的嘞，
啊？
那个路外门的嘞。
这个跑也哦哟，
嗯，加油呀！
这就气就，然后再讲就，说个娘呢？
嗯，马哥同学呢？不能来快，啊！不能来，
嗯，这多少个嘞？
ดูกองเชอ
嗯，那个มืดวะ โอ้ยพี่ออกเลย
ดูเอากระเป๋านะโจ้เชิญเลยโอ้ย
ลุงเข้านะ ก็ลองโอเคผม
โอ้เชิญเลยโอ้ยโจ้โอ้เชิญเออก็
โอ้ย
เอากระเป๋าเจ้าเนาะนี่เป็นนี่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่สิ
你出来了，你出来这里，
ยังไงเหรอ
เออ
บอกนี่
เปล่า
เจ้าเฮ้ย ครับ โอ้ยเจ็บ หายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมันผม โดนแล้วทุกคนผมโดนดีแล้ว ไอ้สองคนนี้เป็นโจร เหมือนมันให้ผมกินน้ำสักอย่างทุกคน แป๊บนึงนะ กล้องเฮ้ยกล้องอยู่บอกวะ เฮ้ยอยู่ทุกคนกล้องอยู่กล้องอยู่ ดีไม่เจอกล้องผมไหมพี่ เฮ้ยแบตเกือบหมดเลยพี่ ผมหลับไปนานยังวะเนี่ย แบตผมเกือบหมดเลย ผมขึ้นมาคุยผมคิดว่ากล้องผมจะหายไปนะ เฮ้ยพี่ผมหลับไปนานแค่ไหนผมไม่รู้นะแต่ผมตื่นมาผมไม่เหลืออะไรแล้วพี่ แป๊บนึงนะ หายแล้วทุกคน ไฟแช็กผม ตังค์ผมในกระเป๋านี่หายหมดเลย นี่นะ โบเบ้นะตอนนี้ กระเป๋าผมหายย่ามผมหายมีของดีทั้งนั้นเลย ตะกรุดผมก็ไปแล้ว โอ้สวยแล้วทุกคน มันให้ผมดื่มน้ำสักอย่างทุกคนเหมือนรสชาติเหมือน มันเหมือนน้ำเปล่ามากแต่ว่าผมดื่มลงไปปุ๊บผมบอกมันว่าหวานๆนะมันบอกไม่หวานไม่อะไรเลย เหมือนมี ยาสลบที่มันทำมาจากธรรมชาติแล้วผมไม่แน่ใจนะ ไม่ได้ทุกคนต้องไปเอากระเป๋าคืนย่ามผมมีในของสำคัญอย่างนั้นเลยนะอย่างติ๊กอาคมผ้ายันรวมทั้งกับตะกรุดวิเศษที่ผม อยู่ข้างในนั้นด้วยพี่ ที่มันโคตรร้ายเลยทุกคนผมคิดว่าเป็นมิตรนะทุกคนนะ เพราะว่ามันคุยกันเรียงกับผมแบบอันนี้มากอะดูแบบไอ้กันเองมากทุกคนนะผมเลยไว้ใจนะขึ้นไปนั่งคุยกับมัน คนขอไปตามหาแต่ของผมคืนก่อนทุกคนฝากพี่ FC เป็นกำลังใจที ไป